โอ้ย อย่างหลอน โอเค มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ร้างแห่งนี้ ก็คือ แต่เดิมเคยเป็นอาบอบนวดเก่า นะครับ จริงๆแล้วพอทางช่องเนี่ยเชิญผมมานะครับ บอกว่า รู้มาว่าผมอ่ะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ ไม่กลัวเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาท้าผมให้มาที่แห่งนี้นะครับ พอบอกว่าเป็นอาบอบนวดเก่าเนี่ยผมก็ตบปากตบปากรับคำเลย เพราะว่า เป็นสถานที่ที่ผมไปเป็นประจำอยู่แล้ว ต้องบอกว่าพอมาถึงเนี่ยก็ถึงจะไม่กลัวนะครับ แต่ว่า ด้วยบรรยากาศด้วย เฮ้ย อะไรหลายๆอย่างนะครับ มันก็แอบหลอนไม่ได้ คือที่บอกว่าไม่เชื่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าลบหลู่นะครับ ผมผมไม่ลบหลู่นะฮะผม ไม่เชื่อเพราะว่า ยังไม่เคยเจอจังๆด้วยตัวเอง ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ผมคนไหนเคยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ ก็เม้นต์มาหน่อยได้นะครับ ผมไม่ลบหลู่นะฮะ เรื่องพวกนี้ลบหลู่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อ ต้องใช้คำว่าเชื่อ ห้าสิบ ไม่เชื่อ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ที่ ห้าสิบ ที่เชื่อเพราะว่า จากประสบการณ์ของผู้ใหญ่นะครับ หรือคนใกล้ตัวเนี่ยที่เรารู้จักเขาดีเนี่ย แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับ โดยที่เราฟังแล้วเนี่ยเรื่องราวมัน มันสมเหตุสมผล มันเป็นไปได้ แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย ด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่มีเหตุผลที่จะมา มาโกหกผมเพื่ออะไร เขาไม่ได้อะไรนะครับ ก็เลยเชื่อในสิ่งตรงนั้นว่าเขาไม่โกหกหรอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออย่างที่บอกอะว่า ยังไม่เคยเจอจังๆ แล้วก็ไม่ได้ว่าอยากเจอนะครับ ไม่อยากจะเจอนะครับนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็นับถือศาสนาพุทธเนาะนะครับ เรื่องพวกนี้การเวียนว่ายตายเกิดในเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้เราจะไม่เชื่อสักทีเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมเองเชื่อในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะครับ อันนี้เราเชื่อนะครับ เทพท่านเทพต่างๆ เชื่อในเรื่องของ มัลติเวิร์ส นะครับ โลกคู่ขนานอะไรพวกนี้ แต่ไอ้เรื่องของภูตผีปีศาจที่จะมาหลอกมาหักคออะไรเงี้ยผมผมไม่เชื่อนะครับอ่าก็เลย อยากจะมา เฮ้ยขนลุกเว้ย ทำไมมันรู้สึกขนลุกวะ จริงๆแล้วอากาศมันร้อนนะทำไมอยู่ดีมันเย็นๆนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ยังไงก็ ขอ สวดมนต์ก่อนที่จะเข้ารายการรายการเขาประมาณสามทุ่มครึ่งนะ อันนี้ผมมาไลฟ์ของผมก่อน แล้วก็ เดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อน เอาเป็นคาถาชินบัญชรแล้วกัน แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อความอุ่นใจสบายใจของผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขปันตาปัตภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาทวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสภาคุณากโลหะทะเยเมนุรุโทสาลิปุโตจทัคเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุนันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุปาสุมวามาโสตเกเกสันโตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปพังกโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโบกุมาลกัสโปเถโลมะเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปริตาสีคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานราเตตีละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสาริตารัตนังปุตโตอาสิทัคคิเนเมตตาสุตกังสัจกังปริโตอาสิวาเมงคุลิมาลกังสันทโมระปาริตันตาอาตาริยสุตกังอากเสทกังอาสีเสสาปรัสสิตาชินานาวสังยุตาสัตตปะรังกตาวาตาปิทัสสิสัญจตาภายราชตุปทวาอาเสสาวิริยังยตุนันตชินะเสสาวะสโตเมสกิจนะสาสมพุทธปัจเชเลชินะปัญชละมัชผีชิวิหาลันตังมหีตะเลสตาปาเลตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิจาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจามิชินะปัญจลิเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้ยินปะเสียงแก้วแตกอะ
ได้ยิน
นี่ดูดิ อะไรอะ
<laughs> ยังไม่เข้ารายการเลย
ไปได้ปะเข้าได้ปะเนี่ยเข้าได้ปะ
เฮ้ยฮะ
เข้าได้ปะ
อะไรอะ
ขอดูหน่อย
ได้ได้ได้อุ้ยเฮ้ย อะไรวะ แต่เมื่อกี้ดังจริงนะ ลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่นะครับข้าพเจ้า จะเข้ามาทำรายการเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือ ไม่เคารพใดๆนะฮะ ฮะ
มันดังมาจากไหนพี่
ไม่รู้มึงโยนมาเหรอ
ผมนั่งดูไลฟ์พี่อยู่
อุ้ยเฮียไม่ใช่ละดังเปี้ยงเลยอ่ะ ใครได้ยินบ้างอะ
เนี่ยผมนั่ง
ฮะ
กล้องแทบร่วงเมื่อกี้
ดูไลฟ์พี่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มีใครได้ยินปะ
ได้ยิน
ไม่ไม่หมายถึงคนดูมีใครได้ยินปะ
เนี่ย
ได้ยินอยู่แล้วพี่ก็ผมได้ยินจากไลฟ์ได้ยินก็เลยเดินเข้ามาด้วย
ไม่เฮียมันดังเปี้ยงเลยนะดังกระจกลั่นเลยนะ
พี่ห้องอะไรเมื่อกี้
พี่สวดชินบัญชร
ปะโท สวนมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย พูดจริงหรือพูดจริง
ตอนเรียบร้อย
เชี่ยขนลุก ไม่เมื่อกี้ดังจริงนะแก้วแตกเปี้ยเลยอ่ะไม่ไม่รู้นะตรงนี้ได้ยินชัดมาก
อ้าวไม่ใช่ที่พี่กุ๊กเดินไปเหยียบนี่เหรอ
เหยียบพี่อะไรกูยืนอยู่ตรงนี้หมวยยังไม่ได้ไปไหนเลยกูกูยืนสวดมนต์อยู่
อ้าว
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่รู้ผมไลฟ์นี่อยู่
รอบแรกอ่ะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กเล่นอยู่อย่างนี้
รอบแรกอ่ะ
เฮียเชี่ยขนแม่งลุกมาถึงข้างหลังเลยอ่ะ
กดแนบตูดขึ้นเลย
อุ้ยเฮียหลอนมาก ไม่รู้ใครได้ยินบ้างไม่ได้ยินเนาะตรงนี้คงไม่ได้ยินอะเสียงแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก้วแตกเปี้ยมีใครได้ยินปะ
ยังไม่เห็นมีคอมเมนต์
โอ้ยไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ไม่ได้มาลบหลู่นะเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่สถิตอยู่ที่แห่งนี้นะ ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่นะครับแค่จะมาทำรายการเท่านั้นเองนะครับ ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ขออโหสิแล้วก็ให้มาบอกดีๆนะครับให้มาบอกยังก็ได้อย่าให้ข้าพเจ้าตกใจนะ ไม่เอานะครับเราอยู่กันคนละภพต่างคนต่างอยู่ที่เข้ามาก็ไม่ได้มาบุกรุกหรือหรือไม่ได้มามาท้าทายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เฮ้ยหมวยเมื่อกี้ดังจริง ได้ยินปะหมวยได้ยินปะ
ได้ยิน
เฮียดังตรงเนี้ยดังเปี้ยเดื่มแก้วอะแก้วอะ สามทุ่มยังอะ สามทุ่มครึ่งยัง
เรื่องแล้ว
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง อันนี้แค่ เป็นการเปิดหัวแค่นั้นเองนะครับ ผมเพิ่งมาถึง ยังไม่ได้เข้ารายการนะครับอุ้ยอุ้ยขนลุกเดี๋ยว ไปติดตามที่ช่อง ใน แพลตฟอร์มสีฟ้านะครับพูดไม่ได้เดี๋ยวเป็นการไปดึงแพลตฟอร์มไปดึงออกจากแพลตฟอร์มเขาฮะ
เขียนอย่างนี้นะครับเวลาไปหา
เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันจริงๆแล้วนะครับตอนสามทุ่มครึ่งนะครับที่แพลตฟอร์มสีฟ้าเดี๋ยวไปตามได้ในช่องเคลียร์ นะช่องเคลียร์ C L E A R Clear นะครับ